สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เจอกันเหมือนเดิมค่ะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับแนวทางดาวโจนส์คืนวันพุธที่ 31 นะคะ 31 มีนาคมสิ้นเดือนนะ หรือว่าเช้า 1 เมษายนนะคะตี 3เนาะเวลาผลออก แต่ว่าพี่น้องลงก็คือคืนนะคะ คืนวันที่ 31 นะ ทีนี้เรามาดูย้อนหลังก่อนเนาะของคืนวันอังคารที่ผ่านมาว่าผลออกอะไร ดาวโจนส์ปิดที่ 69641 69641 41 อยู่นี่ค่ะ 41 อยู่นี่นะ พี่น้องไม่ได้เน้นสีให้ที่ว่าสำหรับคนงบน้อยอย่างที่พี่น้องบอกเห็นไหมว่าพี่น้องอาจจะเลือกคู่ให้ผิดนะคะ ฉะนั้นอยากให้จัดหมดนะ นี่เข้า 41 ล่างนะคะจริงๆพี่น้อง 41 มันคู่กับ 96 นะท่านมันน่าลบนะคะ แต่ทีนี้พี่น้องไปจับคู่ 32 ก็คือ 14 ค่ะ ถ้ามันปิด 14 มันจะคู่กับ 32 23 นะคะ คู่กับ 2332 นี่ค่ะ พี่น้องไปจับคู่นี้แต่ดันไม่ได้จับคู่นี้ให้ จับคู่ 14 แต่ไม่ได้จับคู่ 41 นะคะ 41 จะคู่กับอันนี้ ก็เลยพลาดไม่งั้นก็ได้บนล่างนะ แต่ที่สำคัญค่ะ 3 ตัวถ้าใครได้ลุ้นนะคะ มันพลาดค่ะ มันพลาด มันเกือบจะเป็นของเราแล้ว คือ 784 นะ นี่ค่ะ นี่เวลา ไหนอะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเวลาของพี่น้องนะ3 ทุ่มเนี่ย แต่ว่าเวลาไทยจะ2 ทุ่มนะคะไอตี 2 ตี 2 57 นาที มาตัวนี้เลยค่ะ 847 847 คู่ 98 90 ค่ะ 847 คู่ 90 นี่ไงคะ784 พี่น้องลงนะ นี่ ทีนี้ เวลากี่โมงเดี๋ยวนะ พี่น้องดูให้ เวลา ตี 3 ตี 3 3 นาที ตี 3 3 นาที 748 นะ 748 จะปิดอยู่แล้วค่ะ เหลือนาทีสุดท้าย พี่น้องเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ไหนพี่น้องแคปไว้อยู่นะ อ่ะ อันนี้แหละ นี่แหละ นี่ค่ะ นี่ตี 3 3 นาทีจะปิดอยู่แล้วค่ะ อีกแค่2 นาที ดันดีดออกมาก่อน พอดีดออกมาก็ค้างตัวนี้เลยนะคะ 748 พี่น้องก็ลุ้นว่าโอ้ยอย่าดีดเลยนะ อย่าดีดเลย ขอให้ปิดตัวนี้แหละ สุดท้ายก็ดีดมาเป็นตัวนี้ค่ะ นี่เลย 6 นี่ ดีดมาเป็นตัวนี้ค่ะ 6 9 6 4 1และดูที่4 4 1ไปลงล่างค่ะ4 4 1เราไปลงล่างทำไมไม่ขึ้นมาบนถ้าจะออก41ก็น่าจะขึ้นบนเนาะ96ลงล่างดูค่ะดู เจ็บใจมากเลยโดยเฉพาะอันนี้ค่ะนี่จะปิดคือคู่นี้คู่สุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะมาเป็นคู่ปิด นะ พี่น้องก็ลุ้นว่าอย่าดีดเลยได้ไหมอย่าดีดเลยได้ไหมก็ดีดจนได้ค่ะ พลาดไปนะคะ สำหรับ3ตัวเราลุ้นแบบว่าตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะเมื่อคืนนี้นะทีนี้เราก็มาดูของ คืนวันพุธกันต่อเลยนะคะ คืนวันพุธพี่น้องจับคู่ให้ก็จะมี13 17 03 99 05 9 09 15 24นะคะ94 98 48 40นะสำหรับ3ตัว131 330 784ตามค่ะยังไงสักมันต้องเป็นของเรา989 440แล้วก็648นะคะอันนี้3ตัวพี่น้องจับให้ตามนี้นะทีนี้เหมือนเดิมค่ะ12คู่อันนี้เบิ้ลไม่ต้องกลับเนาะก็เป็น11 11ไปกลับก็22 23คู่ค่ะบนล่างนะอยากให้จัดหมดทุกตัวนะแต่ถ้าจะให้พี่น้องเลือกให้อีกสำหรับคนงบน้อยและอยากวัดดวงนะคะแต่ว่าเมื่อวานเห็นไหมพี่น้องจับคู่ให้ เลือกคู่ให้ไม่ถูกใช่ไหมคะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรค่ะพี่น้องจะเน้นให้แล้วกันนะ เน้นไปที่30นะคะ30 31 24 40 48 94นะคะและก็05 98นะนี่ค่ะ อันนี้ มันจะมีบางตัวนะที่คู่กันสำหรับบนล่างด้วยนะคะวันนี้น่าจะบวกหรือเปล่าเปิดบวกค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะปิดบวกหรือปิดลบแต่พี่น้องดูจับดูแล้วนะคะอันนี้มันจะมีบางตัวที่คู่กันทั้งหน้าบวกและหน้าลบฉะนั้นเป็นไปได้ก็คืออยากให้จัดหมดทุกคู่เลยนะก็คือ23คู่อันนี้มันเบิ้ลนะ23คู่ค่ะไปกลับด้วยนะคะนี่ นะเพราะว่ามันโอกาสจะได้เด้งบนล่างไงคะส่วน3ตัวชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะหรือจะจัดหมดส่วนอันนี้ ทางที่ดีไม่ต้องโต๊ดนะคะ พี่น้องแนะนำว่า3หางไปเลยค่ะ3หางไปเลย113 131นะคะ311อย่างเงี้ยค่ะคือไอ้นี่ไปเลยนะคะ3ประตูไปเลยนะสำหรับ3ตัวแต่ถ้าที่พี่น้องจะเน้นให้นะตามค่ะตามค่ะ784เนี่ยตามต้องเป็นของเราเนี่ย648นะคะ48นี่สวยค่ะชอบ131 นะ330ค่ะ แล้วก็989อุ้ยเอาหมดนี่แหละ <laughs> ชอบหมดเลยค่ะ ชอบหมดเลย ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะ ให้มันมาอีกนะ784เนี่ยนะคะ พี่น้องก็ ลุ้นสุดๆนะคะคืนนี้เราก็มาลุ้นกันต่อนะคะ ตี 3:05 นาทีเวลาไทยนะคะ เวลายุโรปก็ 3 ทุ่ม 5 นาที นะ ทีนี้มีสมาชิกอยู่ท่านหนึ่งนะคะพี่ชื่ออะไรพี่น้องก็อ่านไม่ถูก ต้องขอโทษมากๆนะคะ ที่พี่น้องลงให้เวลาทุ่มหนึ่งเวลาไทยไม่ทันนะคะ มันไม่ทันจริงๆค่ะ เพราะว่า อย่างที่พี่น้องบอกนะคะว่า ข้อแรกคือพี่น้องต้องทำคลิป3รัฐก่อนนะคะ3รัฐก่อนและเวลามันก็เวลาไม่ตรงกันด้วยนะคะ พี่น้องอยู่ยุโรปนะคะ อยู่ยุโรปทีนี้เวลาพี่น้องจะถอยหลังเมืองไทย5ชั่วโมงฉะนั้น ไทยเขาเย็นแล้วแต่พี่น้องยังเช้าอยู่พี่น้องไม่สามารถทำให้ได้ทันนะคะ พี่น้องต้องทำ3รัฐก่อน3รัฐเสร็จ พี่น้องก็มารอตลาดหุ้นดาวโจนส์เปิดนะคะ คืออย่างที่บอกนะคะ พี่น้องย้ำหลายครั้งแล้วว่าพี่น้องต้องรอตลาดหุ้นดาวโจนส์เปิดก่อน เพราะว่าพี่น้องนำจุดนั้นมาคำนวณมาวิเคราะห์ด้วยนะคะในการคำตัวเลขออกมาไม่งั้นตัวเลขมันอาจจะผิดเพี้ยนไปและจะไม่ถูกกันนะคะ ก็คือรอตลาดหุ้นดาวโจนส์เขาเปิด และตลาดหุ้นดาวโจนส์เขาเปิดเวลาไทยก็คือ 3 ทุ่มครึ่งเวลาไทยค่ะเขาเปิด 3 ทุ่มครึ่งเวลาไทย นะ 2 ทุ่มครึ่งเวลาไทยค่ะเขาเปิด 2 ทุ่มครึ่งเวลาไทยนะตอนนี้พี่น้องก็งงค่ะสับสนเวลามากเลย พี่น้องงงเวลาเหมือนกันค่ะพูดผิดพูดถูก 2 ทุ่มครึ่งเวลาไทยค่ะดาวโจนส์เขาเปิดนะและตัวนั้นพี่น้องเอามาวิเคราะห์ด้วยเพราะว่าต้องดูว่ามันขึ้นหรือลงมันบวกหรือลบมันไปทิศทางไหนนะคะตลาดซื้อขายเขาสูงหรือต่ำนะคะพี่น้องต้องเอาตัวนั้นมาดูด้วยนะต้องขอโทษมากๆเลยแต่พี่น้องแนะนำให้แล้วก็ ลงคลิป ไว้ลงใต้คลิปไว้นะคะว่า สามารถเปลี่ยนอะไรเอ่ย เปลี่ยนการใช้บริการนะเปลี่ยนการใช้บริการไปใช้ออนไลน์แทนตอนนี้ใครเขาก็นิยมใช้ระบบออนไลน์ค่ะ ไปบริการออนไลน์กันทั้งนั้นเลยไปใช้บริการออนไลน์สะดวกรวดเร็วด้วยค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงมันก็ต้องดูด้วยค่ะแต่พี่น้องมีแนะนำให้อันนี้ไม่โดนโกงแน่นอนนะคะพี่น้องใช้อยู่เพื่อนๆก็ใช้อยู่พี่น้องใช้มานานแล้วด้วยแล้วก็สะดวกด้วย ถอนไวค่ะเข้าปุ๊บถูกปุ๊บเงินก็เข้าเลยผลออกปุ๊บเงินเข้าเลยเราอยากจะถอนเราก็ถอนออกได้เลยไม่ต้องห่วงนะคะหรือถ้าไม่สะดวกก็ลองมาปรึกษาพี่น้องทางไลน์แล้วกันนะพี่น้องจะปักจะทิ้งไลน์ไว้ให้ค่ะแล้วก็แอดไลน์พี่น้องเข้ามานะส่งลิงก์กันทางไลน์ก็ได้นะหรือ ไม่สะดวกเว็บทำเว็บไม่เป็นเดี๋ยวพี่น้องจะแนะนำให้นะคะมี ช่องทางไหนพี่น้องจะแนะนำให้แล้วกันนะ พี่น้องก็อยากให้ได้กันทุกคนนะคะเฮงๆปังๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คืนนี้ขอให้ปังอีกเป็นวันที่ 7 นะคะ ต่อเนื่องขอให้เป็นวันที่ 7 อีกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ